ไป ผมลุยเลย
ไป ไป
เดี๋ยวจะขาดน้ำหลายบ่ได้ครับผม
เพราะมันเป็นปลาชะโดนะครับ
ปลาชะโด
บ่แม่น
ขาดน้ำเกินไป เขาจะมีปัญหานะครับผม เดี๋ยว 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 โอ้ เห็นแล้วครับผม บาดนี้ โอ้ สวยๆ เลยเลยครับเด้อ
พูดมีอาหารนะครับเนาะ
อาหารเพียบครับอยู่นี่
อันนี้เป็นชะโดนะครับ เพราะว่าปล่อยลงไปสองตัวแล้วครับ ย้อนคลิปเบิ่งได้นะครับเนาะ ไปแล้ว
เอ้ย
เดี๋ยวไปจิบน้ำไป
ไปแล้ว ไปแล้วครับผม สุดยอดเลย แม่น้ำก็นี่แหละครับ เป็นแม่น้ำส่วนตัวของลุงโลดฟิชชิ่งเด้อครับเด้อ
แม่นครับ
บางคนก็บอกว่าหนุ่มโลดนะ บางคนก็บอกว่าหนุ่มโลด แต่ว่าผมบอกตัวเองว่าเอานี่ละ เอาเฒ่าๆ จักหน่อยละมันคัก
แม่น
ก็เลยกลายเป็นลุงโลดฟิชชิ่งครับผม ผมก็อยู่ติดเขานี่ละ นี่เขานี่ นี่เขานะครับเด้อ เขาช่องทางธรรมชาติ
แม่นครับ ตามคลิปต่อไปนะครับ
ติดตามคลิปต่อไป อาจจะเป็น เขาเอิ้นว่าหยังแล้ว ซับๆ ให้นะ โอ้ จิบน้ำเลยเพิ่นว่า
โอ้ย
โปรเจคเตอร์นะครับเนาะ ผมอาจจะ นี่ครับ ตัวมันครับ โอ้ งามเลย งามเลย งามเลย
นั่นไง โซโต โซโต
นะครับผม สุดยอดเลย
โซโต โอ้ มีไข่ฟอง
โอ้ สวยงาม คักแล้วครับ สวยงามแฮง สวยงามแฮง
ครับ สุดยอดเลย
ครับผม สวยงามแฮงขนาด
ปล่อยลงไปแล้วสองตัว ตัวนี้เป็นตัวที่สามนะครับเนาะ ใส่งามเลย ใส่งามเลย
แม่น แม่น แม่น
ใส่โลขึ้นเนาะ แต่กำลังฮอดโลนี่ ปลาช่อน ปลาช่อน เดี๋ยวงาบปลาช่อนพวกนี้นะ
แม่นครับ
ยอดนะครับ
วันโปรดิวเซอร์ของเฮียอีกมุมหนึ่งอีกแล้วครับผมมื้อนี้
ครับ สุดยอด นั่นครับ
นี่หลังภู สิว่าจะพาแฟน FC ขึ้นไปได้หลังดอยเนี่ย เห็ดเกิดงามๆ มันก่อน
แม่น
หลังดอยนี่ครับ
นั่นไง ขึ้นเล่นน้ำแล้ว
นั่นนะครับ โตครับผมนั่น
ดำๆ นะครับ
ครับผม ดำๆ คุมุมนะครับนะ
นะครับ เดี๋ยวกำลังเล่นน้ำเนาะ
ครับ โอ้ งามเลย งามเลย โอ้
โอ้
สุดยอดเลยครับ
นั่น ฟูงลาง ไข่ฟอง
ครับผม บ่มีปัญหาเนาะครับเนาะ สิเนาะ
แม่นครับผม
แม่นบ่ครับ บ่มีปัญหาแม่นบ่
ยอดครับผม
ครับผม
สวยงามนะครับเนาะ
บ่น่ามีปัญหาครับผม ขึ้นได้จมได้สบายเลยครับ
ตัวแกกำลังชินกับน้ำนะครับเนาะ
แม่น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 
ให้แกชินกับน้ำกัน เดี๋ยวไปทาง
นั่นครับผมนะ
ให้มันเด่นอยู่นะ ให้กินจิ้มน้ำเรื่อย
ๆ นะครับ นั่นดาวของมุมอยู่นะครับ ลงไปแล้ว มาเฮา โอเคครับผม
ติดตาม
ครับผม ติดตามตัวต่อไปครับผม ใหญ่
ใหญ่กว่านี้
นี่แล้วมันสิเดือดครับผม บาดเช้าคู่บาได้ลงลุยครับ
เออ เพราะว่าตัวเล็กพัก
ตัวเล็กพักก่อน ตัวเล็กได้หนักๆ เลยหัน